ไม่ไอหลอดไปทำคอนเทนต์ป่ะ
ไม่กูตื่นมาเมื่อกี้เลย
หลอดไปเอาคอนเทนต์ฟรี
พี่หลอด
MKK เรียกหลังแลนข่าวทุกแก๊ง
MKK เรียกหลังแลนข่าวเออคอนเทนต์ฟรีกันไปฟังคอนเทนต์ฟรีกันดีกว่า
เนี่ยพี่เราต้องไป
ดูครับ
เฮ้ยมึงเช็คไมค์ดีๆนะเว้ยสัตว์ตอนไปยืนฟังอะไม่ใช่หลุดขำนะไอสัตว์
เออ
รับหน่อยดิเพื่อน
เดี๋ยวกูจะไปยืนฟังมันเนี่ย
เปิดกระ
เราไม่มีอีโก้อยู่แล้วกูจะยืนฟังแม่งด้วยกูจะไปดักนั่งแดกข้าวด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ตรงเบิกรถเอาไว้เพื่อนอยู่ตรงเบิกรถ
ไปคอนเทนต์ฟรี
คอนเทนต์ฟรีเพื่อนคอนเทนต์อุ้ยต้นไม้เต็มเลยว่ะไอ้เหี้ย
เปิดหลุดขำมาโดนแทงแมวนะ
ตก
มึงก็ไปกันให้เนี่ยไปกันครบ20คนเลยในวอลให้แม่งแหลกๆไอ้เหี้ย
โอ้พี่
ไม่แม่งแคส
มันคอมมันกากไม่จะได้แคสไอ้เหี้ยแพมๆอยู่
ผมจะบอกตามตรงนะ
แคส
ไปทั้งวอลเลย
เรา9,800เกือบยกแก๊งเลยมึงไปดิ
พี่ตอนนี้ไม่มีใครมา
ทำให้แคส
ต้องปลอมตัวไหม
รถไปคนละคันปะ
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยปัญญา
พี่บูมมารับผมด้วยดิตรงอุโมงค์อ่ะ
เอารถก็ไปจอด20คันไม่ต้องเก็บอ่ะ
รถไม่ต้องเก็บนะรถเอารถแหลกๆไปหมด
ไม่ไอโมไซค์สวินอะตัวแคสอะ
ไอ้มอไซค์
โมไซค์
เอาไปเลยน้องเอาไปเลยช็อตเนี้ยต้อง
มาฟังพี่กันหน่อยมาฟังพี่กันหน่อยไอ้รถ
อะไรมีรถคันไหนแคสบ้างวะ
35
รถประมูลแคสนะ
มึงไปขอจากหมดเลยอะโอ้ยยังไม่มีใครมา
ยังไม่มีใครมา
อะไรนะ
ยังไม่มีใครมาไม่มีใครมา
พี่ฟังผมพี่ฟังผม โอ้
อะไรวะ
20มันแหลกป่ะเห็นเขาบอกแหลกอ่ะ
เออมึงเอามาเดี๋ยวมึงไปเบิกรถไว้ในแลนด์ใครมีรถอะไรมึงเบิกรถโลอ่ะ
ผมมีรถเยอะ
เอามาจอดล้อมๆแล้วล้อใกล้ๆก็
อะไรกูจะไปเบิกรถ
เสียทรงเลยเฮีย
เอารถโลมาด้วยดิ
ลงดิซากุระกูจะเอาเบิกรถโลมาจอดกับเฮียเขาแกหน่อย ไปเบิกรถมาหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวผมเบิกรถโลไปได้เหมือนผมกำลังมาพา
เบิก
เพิ่งฟาร์มรถมาครับพี่
เอเวียเหลือเอเวียกูเหลือ80กูก็ชากกูเหลือ100เลย เอเวียกูเหลือ150แล้ว เอาดิ
น้อยกว่า
เอามันหน่อยดิ
ผมเอาอันนี้มารถใหญ่อ่ะ
พวกรถรีบแบบมันชอบแค้นนะพี่
บอกคอมกูระเบิดแน่มันบอกคอมกูระเบิดแน่
ไปฟังคอนเทนต์ฟรีหน่อยฟังเฮียกันหน่อยมากูมาแล้วไอ้สัตว์ออปติมัส
บอกหรือเปล่าครับอันนี้ล้อหลอกหรือเปล่า เป็นประโยคคำถามนะ
โลใครอ่ะ
รถโลกูมาโลกูมาแล้วโลกูมาแล้ว มึงขับเข้าไปเลยเฮียบอกว่าเพิ่งฟาร์มมา
ขับเข้าไปเดี๋ยวหาว่าเอาระเบิดมาจอดไอ้เหี้ย
แล้วก็พี่เรียกมาผมก็ยอมมาครับขนาดฟาร์มอยู่
เรียกมาครับผมฟาร์มอยู่ผมก็มากับพี่เลยครับเนี่ย
ดูวงใหม่ก็ได้นะ
เอ้หลอกมารับกูดิ
ขอแค่วันสองวันเฉย
ครับ
มึงเอารถใครมีรถประมูลอ่ะไอ้แม็กควีนกับแม็กควีนกับบีเอ็มอยู่ไหนกูโทรถามคิวีแป๊บนึง
ไอ้เจ้าไหนข้างหลังเหรอ
มาดิคนละคันเลยโอ้เร็ว
ฮัลโหลจีวี่
ปั่นป่วนไม่รอแต่ก่อกวน
แม็กควีนกับบีเอ็ม
กูกำลังไปกูกำลังไป
หน้าสภาใช่ไหม
ฟังหน่อยเว้ยเฮียเขาจะเรียกประชุมอะไรวะ
ฮัลโหลกูขอคนนึงไปเอาแม็กไปเอาอันนี้หน่อยบีเอ็มหน่อยกูจะไปเอาแม็กควีนมาด้วยสภาสภาสภา
ที่ละครลิง
เจสภาเจสภาสภาเจสภา
โอเคโอเค
เขาชวนเขาเชิญข้างใน
เดี๋ยวไม่คุยได้
ไม่งั้นไอโอมาไปเอาบีเอ็มดิไอแล้วก็ใครไปเอาแม็กควีนไปเอาคนนี้ดิ
เดี๋ยวไปแม็กควีน
สภา
เราขึ้นสภาด้วย
เอาพี่แปรสองคนใช่ไหม
ไอโซเวนขับไปเลยโซเวนขับมอไซค์เข้าไปแล้ว
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปดิเอาเรื่องมาก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็หาว่าเด็กเดินไม่ต้องต่อแถวหรอกโอ้มึงต่อกันเป็นเกี่ยวเลยเหี้ย
เราไม่ต้องต่อแถวนะเว้ย
ไม่ต่อแถวไม่ต่อแถวที่หน้ากระดานหน้ากระดานเลยเดินยืนมั่วเลย เดี๋ยวต่อแถว
ยืนอันนี้เลยโด่งๆเลย
มาแล้ว
เฮ้ยมาทางแก๊งนี่มาทางแก๊งมา
ไม่มึงขับเข้ามาอีกดิมึงขับเข้ามาอีกดิให้มันแบบ ให้มันแน่นๆอ่ะมึงขับเข้าไปอีกก็ได้ครับขับเข้าไปอีกก็ได้ครับ
มากระตุกตรงนี้ก็ได้นะพี่
เห็นรถเราจอดป่ะพี่ อย่างนี้อ่ะรถเราจอดอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงวงกระซิบนะ กูขอคนหนึ่งโพส หลังแลนขาวแจกไอติมโพสหน่อย เปลี่ยนชื่อทวิตด้วยเปลี่ยนชื่อทวิต
ปลอมด้วยนะปลอม
เปลี่ยนชื่อทวิต
ปลอม
มึงเปลี่ยนชื่อทวิตด้วยหลังแลนขาวแจกไอติมมึงโพสหน่อยมึงโพสหน่อย
แจกน้ำส้มด้วยแจกน้ำส้มด้วย
โพสหน่อย มึงโพสดิมึงโพสดิ
ใจผมมาเอาคันไหนพี่
เอาก็เอาไปสักคันเอาไหมครบเลย
เมื่อกี้นะตีใหญ่อะตีใหญ่หรือชอปเปอร์แม่งมาเช็คผมเว้ยพี่ ผมถือไอ้น่ะ
เราไม่ต้องต่อแถวนะพี่ เฮ้ยกระจัดกระจายเลยนะ
พี่คีราผมขับมาแล้วคันหนึ่งนะอีกคันหนึ่งยังไม่มีใครมาเอานะ อยู่สภา
เบิกมั่วซั่วเดี๋ยวรถกูโดนขโมยเดี๋ยวพวกมึงซวยนะใครเบิกมา
หนูยืมรถหน่อยพี่โจ
ใครเบิกรถมาไม่ก็อยู่บนรถ
รถเราปะ
ไม่รู้ขับเลยจุ๊
รถไว้
เหลือเอฟเวียเหลือ90
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เจี๊ยบพี่ข้าวสีเต็ม
กูเบิกรถให้หน่อยดิ
เฮ้ยดูทวิตคนดีน้ำใจงาม
เฮ้ยแม่คุณขยับตาอย่างแรง
โอ้ขาเองครับ
ให้ตัวเหมือนชาวบ้านเขาได้บ้าง
100 ชุด
ไอ้พูดที่อะไรวะ
ใครพูดแล้ววะ
ว่าแม็กควีนเป็นไร
เดี๋ยวรอพี่ช็อปสักครู่นะครับทุกคน
ในเมืองเราต้นไม้เยอะจังวะ
โหล
โอ้ยัง
ใครมีแฟใครมีแฟชั่นมึงใส่ด้วยนะ
ถ้า ไอวีไปอย่างนั้น
มีแก๊งไหน
น่าจะครบสุดละ
ใครเอาแบ็คควีนมาจอดตรงนั้นน่ะ
ไม่มึงเอารถแม็กควีนรถที่ไม่ได้ล็อกไว้มึงดูด้วยนะ
อันนี้ทำอะไร
ผมอยู่
เฮ้ยอย่าให้รถที่ไม่ได้ล็อกหายนะไอ้สัตว์
เอออย่าให้รถที่ไม่ได้ล็อก
มารับผิดชอบนะไอ้เหี้ย กูเตือนแล้วนะ
เอฟเหลือ100 เดียวนะตอนนี้กูเหลือ100 เดียวนะ
ไอ้ล้าดูแฟชั่นกูเลยเพื่อนสวย
งานแฟชั่นหน่อยงานแฟชั่นมาหน่อย
แก๊งมึงมีคนชื่อไว้ไหมโอเค
อะไรนะครับพี่ท็อป
แก๊งมึงมีคนชื่อไว้ไหม
มีครับพี่
มันเหยียบรถกูอะขึ้นไปเหยียบขึ้นไปนั่งข้างบนรถกูอะ
น้องยังเด็กอยู่ครับพี่
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
ครับพี่
ใช่ไหมเมื่อกี้มึงขึ้นไปนั่งบนรถกู
ใช่ครับพี่
อืม
ไม่ พี่บอกผมนั่งผมก็เลยนั่งแล้วผมจะบอกแล้วนะพี่เดี๋ยวผมซ่อมให้ผมเช็ดให้ ไปกินอ่ะ
ก็กูบอกกูไม่เอาไง
กูขำเลยไอ้เหี้ย
มาเหยียบรถกูทำไมอ่ะกูล้างรถมาแล้วจะไปเช็ดทงเช็ดให้อะไรกูยังไม่ทันได้แบบว่าไปไหนเลย
เหยียบรถแต่ไปหาพี่ก๊อฟอะโดนกระตบกระโหลกมา
แม่คุณมันขยับตลอดเวลาหรือว่าพี่
ผมขอโทษครับพี่
หายาหยอดตายมันด้วยนะ
frame drop เหลือ80อ่ะกระดาษกลาง90
กด E ได้นะ
ผมกด E แล้วให้มันขยับตาม
คีร่าเหรอบ๊อบอยู่ปะ
บ๊อบยังไม่อยู่ครับพี่
ว่าเมืองตอนนี้มันเปื่อยเกินไปว่ะ พวกมึงคิดเหมือนกูไหมแก๊งพวกมึงทุกคนน่ะคิดเหมือนกูปะ
เหมือนครับเหมือน
แหลกชิบหาย
ไม่เปื่อยเลยครับพี่งานร้านทั้งวันครับ
มีครอบครัวมีแก๊งแล้วก็
ไม่เดี๋ยวมึงอะไม่ต้องเลย
มีอะไร
อยู่เวทไหมพูดงี้
เปื่อยครับเปื่อยครับ
ไอ้สัส
ไม่หมายถึงว่าในเมืองเรามันมีแก๊ง tier เล็ก มันมีอะไรบ้างอะครอบครัว tier เล็กแล้วก็ tier ใหญ่ใช่ไหม
tier 2 tier 1ครับ
แก๊งเรามาครบ20 คนยังวะ
หนูไม่ได้ยินเหมือนกันอ่ะ
มาฟังเขาประชุมกันเร็วเพื่อนมาฟังเขา
บอกเขาดิบอกเขาดิไม่ได้ยินเสียงบอกเขาเลย
บอกให้เขาปรับวงหน่อยครับ
พี่ชายครับไม่ได้ยินเลยครับ
เฮียปรับวงหน่อยได้ไหมครับมันไม่ได้ยินนะครับ
เห็นตัวหนูปะ
เงิน500,000เงิน500,000
บ้านพี่เหนียวเลยคนมันไม่โหลดเหรอ
section เกิน section
ตัวพี่มีจุ้งอ่ะ
เห็นตัวพี่เหรอแต่พี่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ
มีเงิน500,000เนี่ย
เห็นอ่ะ
พี่ถ้าเราล้อหลอกกันเราเก็บตังค์ก่อนนะเก็บตังค์ก่อนนะ
ไม่ได้ยินเสียงด้วยวะ
ฮัลโหลพี่เขาให้เราจับคู่ตีกัน
ไอ้จับคู่ตีกันมันเบียวเฮียอะไรอ่ะมัน Battle League ไปเนี่ย
วงแล้วนะวงแล้วนะวงแล้วนะ
พี่อะไรวะมันให้ทำอะไร
ไม่ไอ้เหี้ย
จะอยู่บนรถไปไหมแม็กควีนอ่ะอยู่มันอยู่บนแม็กควีนไหม
Battle League ป่าวะจับคู่ตีกันอ่ะ
จับคู่ตีอะไร story เหรอ
เออจับคู่ตีกัน
เฮียอะไรมึงให้มันกลับ Battle League ไปดิเฮีย
ให้แม่งไปจับคู่ใน Battle League ของแม่งไงเฮีย
ไม่ใช่
มันเอาไปเล่นคนเดียวกูไม่เอาด้วยแล้วหนึ่งอ่ะ
มันสั่งเราเล่น story ไม่ได้หรอกเพื่อน
เอาของมันวะ
รั่วไปไอ้เหี้ย
อ่ะเด็ก
ไม่ใช่สภามันทำอะไรไม่ได้หรอ
เออมันอยู่ที่สภาให้มันแพร่มไปเถอะกูอยากฟังเพลงดีเพื่อนดูคอนเทนต์ฟรี
อะไรอะ
อย่าหลุดขำนะเพื่อน
ใครอยู่บนรถแม็กควีนไหม
แองนะ
ไอเนี่ยมึงจับคู่กูปะ
เอ อว่าคนไหนไม่พอใจมันตีกับพวกกูก็ได้นะตอนนี้กูว่างมากเลยอะเหงาจัดอะ
เขาพี่น้อง
พอดีเสียในแก๊งกูเขาอยากละลายของอะหรือถ้าแก๊งไหนแบบไม่อยากจับคู่ก็มาจ่ายตังค์ให้แก๊งกูอะค่าใช้ชีวิต
กูจับคู่กับ L2 แล้วกัน
แก๊งละ5 ล้าน
โอ้ยคุณว่าค่าใช้ชีวิต
กูจะปล่อยไปเดือนเนี้ย
วงนะวงนะ
จะรูด
วงนะนายมึงออกไปพูดไกลๆไปออกไปพูดไกล
กระซิบกระซิบ
แล้วกูจะไม่ตามกวนอะไรใคร
โฮปยิ้มหน่อยโฮป
จับขอจับคู่กับ LK
ไอ้กูถามหน่อยทุกแก๊งในซัมเมอร์
นี่ไงพี่เราก็จับคู่กับ LK เลย
มีใครเอากูไหม
โฮปยิ้มหน่อยพี่ถ่ายรูป
มีไหม
มีใครเอากับมันไหมเอากับมันหน่อยเดี๋ยวกูช้อนแม่งต่อให้
lk เอาไหม
ไม่เอาครับพี่
ไม่เอา
เลดอะ
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
อะไรเองกูแฟชั่น
อ่ะไม่เอามึงก็ทำตามที่กูบอกแค่นั้นน่ะ
ทำไมกูไม่ได้ยิน
ไหนวะรถทำไมไม่เห็นรถวะพิชชั่นมันเกินเหรอไม่เห็นพิชชั่นน่าจะเกินนะคนมันเยอะมากเลยตอนนี้
จะได้ช่วยประเทศไง หาบักนี่ ถนนใหม่อะไรใหม่มีหมดแล้วนี่
พี่ชอบครับพี่ให้ที่จับคู่ให้เป็นหมุนวงล้อเหรอครับพี่หรือว่าไปคุยกันครับพี่
จิ้มเอาเลย
อ๋อได้ครับพี่
2-2ไหม LK อยู่กับไอ้นี่ไหมทิปเอ็กไหมเดี๋ยวผมอยู่กับเบสเอาเปล่า
อุ้ยไอ้เหี้ยน่าสนใจนะพี่
น่าหนุกนะคีระ
น่าสนใจนะผมว่าเราได้
อยากรอบอสกับบ๊อบก่อนนะครับพี่ผมยังไม่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับพี่
ครับผมให้เวลา3 วันนะทุกแก๊ง แล้วมารายงานที่แลนด์นี้นะหรือจะมาเปิดก็ได้ แต่ถ้าแก๊งไหนไม่ตีก็จ่ายมา 5M อ่ะผมไม่ไปยุ่ง หมดธุระแล้วครับ3 วันผมให้เวลา3 วัน
ขอบคุณครับพี่
เชิญครับ
งานร้านเพื่อนงานร้านเพื่อนงานร้านต่อเพื่อน
เสียงชื่อสัก
เพื่อน
อย่างง่าย
บอกคิดว่า สภาหรอ
รถโลกูเก็บใส่พาวไปบอกกู
เป็นใครวะไอ้เหี้ย
จับคู่ตีกันไหม
ลูกปูนนะไอ้ลูกปูนนะ
กู เดี๋ยวกูหาจิ้ม L2 ก่อน
ลองแลมโบหน่อยพี่โจมันบั๊กอ่ะ
ไม่ไอ้หลอด บอกไม่ต้องคุยก่อนก็ได้ขอให้เวลา2-3 วันเดี๋ยวเพื่อนเราปลดไปเนี่ย
จิ้มแก๊งอื่นล่ะ
เอาแม่งก่อนโฮปเลยไม่ไรเฮียบ่อยบ๊อบอ่ะเดี๋ยวรอยบ๊อบมา
พี่โจได้ยินไหม
จุ้ง
โจมาล็อกแลมโบหน่อยอยู่เลนขาวมันบั๊ก
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไป
ไม่ได้เออ
พี่ลูกปูนหน้าเนี่ยลูกปูนนี่เลยมั้ย
กูบอกจากตรงนี้ด่วนเลยกูว่ากูน่าจะหน่วงว่ะ
เฟรมวิ่ง200
แบแลนเขียวไหมแบ
ตรงนี้พอดีเลยออกมาดิ มีใครเล่นลูกปูปะ
ไปขอเขาหลูบสายไฟลงตรงแลนขาวเลยดิ
L2 ตี O
ตรงแลนขาวเนี่ย
ตรงแลนขาวเนี่ยพี่
LK Lady เพื่อน
ควีนเลย
เออตีอะเคยเลดี้
เขียวนี่ก็ได้
ไม่ต้องให้เสียของแม็กอย่าไปให้เสียของเลยเสียเวลาใช่